เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ที่รัฐสภา นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกที่ผ่านมาว่ายังไม่ได้รับคำตอบจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกกรณีถือครองที่ดินโรงแรมเทมส์วัลลีเขาใหญ่มีเพียงนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชี้แจงแทนแต่ตนยังมีความสับสนอยู่เพราะนายวราวุฒิอ้างถึงประกาศคณะปฏิวัติปฏิวัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งปีดังกล่าวเป็นการจัดตั้งนิคมสร้างตนเองแต่ไม่ได้ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่กำหนดว่าพื้นที่แปลงดังกล่าวซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรมเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารแสดงว่าประกาศคณะปฏิวัติไม่ได้ยกเลิกพื้นที่ต้นน้ำลำธารตามมติคณะรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แสดงว่าพื้นที่ต้นน้ำลำธารยังคงอยู่และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ปปช.ของสภาผู้ แทนราษฎรได้ขอข้อมูลไปและมีการส่งแผนที่ของที่ดินแปลงดังกล่าวมาให้ก็ยังปรากฏว่าเป็นที่ดินต้นน้ำลำธารยังคงอยู่และถ้าที่ดินต้นน้ำลำธารยังอยู่ตามประมวลกฎหมายที่ดินตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสาม ข้อ สิบสี่ ห้า ก็ออกโฉนดไม่ได้ นายวิโรจน์กล่าวว่าล่าสุดการชี้แจงของกรมที่ดินน่าแปลกใจ และน่าตกใจมากๆที่คณะกรรมการจัดรูปที่ดินแห่งชาติจึงขอตั้งคำถามว่ามติของคณะกรรมการจัดรูปที่ดินแห่งชาติลบล้างมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้หรือไม่ซึ่งกรมที่ดินต้องยืนยันว่ามติคณะกรรมการจัดรูปที่ดินแห่งชาติดังกล่าวใหญ่กว่ามติคณะรัฐมนตรีได้อย่างไรศักดิ์และสิทธิของกฎหมายเป็นอย่างไร และสิ่งสำคัญที่สุดอนุญาตให้สื่อเข้าไปดูมติของคณะกรรมการจัดรูปที่ดินแห่งชาติโดยเฉพาะกรมที่ดินซึ่งเป็นผู้ประกาศกฎในรายละเอียดบอกว่าให้สิทธิการครอบครองแต่ไม่ นาได้ให้กรรมสิทธิ์ซึ่งหมายความว่าถ้ายึดตามมติคณะกรรมการจัดรูปที่ดินแห่งชาติที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์แต่ให้สิทธิครอบครองก็ยังยืนยันว่าออกโฉนดไม่ได้คำถามไม่ได้คือการออกโฉนดแล้วถูกกฎหมายแต่คำถามคือออกโฉนดมาได้อย่างไรที่ตรงนั้นเป็นที่ต้นน้ำลำธารตรงนี้นายกรัฐมนตรียังไม่ตอบสังคมและชี้แจงในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้ประชาชนรับทราบ